สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม
ที่ปรึกษาการขายนายวิทยาพุทธามาศครับหัวหน้าทีมสามครับผม
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ นาคเกษมนะครับ เป็นสมาชิกทีมสามครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราวรรณ คันธศรี อ่าผู้ที่ปรึกษาการขายสมาชิกทีมสามค่ะ
ครับสวัสดีครับ สนัยพจน์สมบัติครับอาร์ตใหญ่ทีมสามครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรถอีกหนึ่งรุ่นของเรานะครับ All New Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ นะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี Projector นะครับ ก็ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมดีไซน์ใหม่นะครับ โลโก้ Isuzu ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ โฉบเฉี่ยวนะครับ ล้อก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็จะมี โลโก้ V-Cross อยู่ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ เดินมาที่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีโลโก้ สี่คูณสี่ แล้วก็ดิฟล็อกนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Duo Sonic แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น พร้อม กันชนท้ายก็เป็นแบบ Integrate Bumper Design เป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถนะครับ มาชมที่ ด้านคนขับนะครับ แผงประตู แผงประตูด้านข้างก็จะมี สวิตช์ปรับกระจกนะครับ พับกระจกแล้วก็ปรับมุมมองนะครับ การมองเห็นของกระจกมองข้างนะครับ ด้านคนขับนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับ ของเราก็จะมีหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะ ข้อมูลอัจฉริยะแสดงข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบสวยงามโดดเด่นนะครับ โดยภายในห้องโดยสารตอนหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ก็จะมีที่พักแขน แล้วก็แอร์หลังนะครับ พร้อมที่เสียบ ยู เอส บี หนึ่งช่องนะครับ ของเราก็จะมีหน้าจอ Android ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ที่พวงมาลัยก็จะมีมัลติฟังก์ชันสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Cruise Control ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Telecommand พัฒนาใหม่ ทำงานได้ว่องไวยำมากยิ่งขึ้น เป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับลูกค้าประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ